เข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการมาหลายวันแล้วนะคะ ประเทศไทยเราก็อยู่ในเขตร้อนด้วย สิ่งที่จะตามมาก็คือโรค heat stroke เพราะอากาศร้อนเนี่ยจะทำให้เกิด heat stroke ง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วมันก็เกิดได้ทุกฤดูกาลนะคะ ทีนี้มาดูแล ความเสี่ยงเบื้องต้นกันเนาะก็สำหรับผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง ชาวไร่ชาวนาหรือผู้ที่ก่อสร้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปเพราะแสงแดดมันจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังด้วย ถ้ายังไงก็หา กันแดดอะไรก็มาทาเนาะก็ช่วยได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะพกน้ำจิบน้ำตลอดเวลาเพราะร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำมากมายด้วยสมองเลือดอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะช่วยลดความร้อนอุณหภูมิในร่างกายเราช่วยได้ อย่าลืมนะคะแม้ไม่หิวน้ำก็ให้จิบบ่อยๆ แล้วถ้าสมมุติเราต้องนั่ง ทำงานกับ นั่งลงทำงานกับพื้นให้เราหา อะไรมารองนั่งนะคะ แล้วเวลาลุกอย่าลุกไวเกินไปค่อยๆลุก เพราะว่าถ้าเราก้มหรือเรานั่งเส้นเลือดใหญ่ที่ขามันพับใช่ไหมคะลุกขึ้นมาจะหน้ามืดได้นะคะ อันนี้มีส่วนเยอะเลยค่ะ แล้วก็ท่านที่ทำงานในห้องแอร์ถ้ารู้ว่าตัวเองต้องออกไปติดต่อประสานงานข้างนอกซึ่งมันต้องฝ่าความร้อนไปแหละ ก็ให้ออกมา ทะเลถลายเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นก่อนที่เราจะออกไปสู่ความร้อนนะคะ ให้อากาศอุณหภูมิในร่างกายของเราน่ะปรับเข้ากับอากาศปกติข้างนอกสักนิดนึงแล้วค่อยไป แล้วเมื่อเราติดต่อ งานกลับมาแล้วจะเข้าสู่ห้องแอร์ก็ทะเลถลายนู่นนี่นั่นให้ร่างกายเราปรับ แล้วก็เข้าห้อง แอร์นะคะ อันนี้ช่วยได้ แล้วการอาบน้ำนี่สำคัญ เพราะบางท่านเนี่ยโอ้ยอากาศร้อนออกมาจากข้างนอกก็รีบเข้าไปอาบน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายเราน่ะ พอ โดนความร้อนแล้วเส้นเลือดมันจะขยายตัว พอเราลดน้ำเย็นๆผ่านศีรษะผ่าเลยไปเนี่ย มันจะทำให้เส้นเลือดหดตัวกระทันหันการไหลเวียนเลือดไม่สะดวกแล้วจะทำให้เราวูบ นะคะ เราเริ่มเข้ามาบ้านเราก็ทะเลถลายอาจจะเปิดพัดลมนู่นนี่ให้พอเย็นๆนิดนึงให้กายเย็นใจเย็น ก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำก็เริ่มจากการลาดที่เท้าอะไรก่อนนะค่อยๆลาดที่เท้าไล่ขึ้นมาเท้าแล้วหัวเข่าขาเอวอกแล้วก็ค่อยลดหัวนะคะ ก็จะได้สบายตัวขึ้นแล้วลดความเสี่ยงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ เครื่องดื่มพอร้อนๆเนี่ยเราชอบหาเครื่องดื่มใช่ไหมคะเครื่องดื่มที่เย็นๆอย่างเช่นน้ำอ้อยน้ำส้มคั้นอะไรเงี้ยพวกนี้น้ำตาลสูงนะคะ เรากระหายมากเราซื้อมาเราก็จิบนิดนึงให้พอชื่นใจก่อนแล้วเราก็ปล่อยให้เขาละลายกับน้ำแข็งไปก่อนแล้วเพิ่มมันเจือจาง ความหวานแล้วเราอาจจะดื่มสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ชื่นใจแล้วเราก็วางนะเพราะว่า เขาบอกว่าน้ำตาลพวกนี้นะคะจะทำให้เส้นเลือด เปราะ ทีนี้ การที่เราอยู่ร้อนบ้างหนาวบ้างร้อนบ้างหนาวบ้างเส้นเลือดมันต้องปรับตัวใช่ไหมคะขยายหดขยายหดถ้าเรา มีสารที่ไปกระตุ้นทำให้เส้นเลือดเปราะเนี่ยมันก็จะเกิดความเสี่ยงขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้เบื้องต้นนะคะ ก็ไม่ได้เป็นหมอละค่ะ แต่เป็นห่วงค่ะ